สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ Channel Fishing GigGok วันนี้จะพามาตกหมึกที่สะพานปลาบางสะพานเหมือนเดิมนะครับ ในช่วงต้นของคลิปจะเป็นการตกหมึกก่อนวันสงกรานต์ ในช่วงหลังของคลิปจะเป็นการตกหมึกหลังวันสงกรานต์ไปแล้ว ซึ่งก็น่าแปลกใจอยู่ครับว่าทำไมช่วงก่อนวันสงกรานต์ถึงมีหมึกกระดองไซส์สวยๆเข้ามาให้ตก แต่พอช่วงหลังสงกรานต์ไปแล้วหมึกกระดองกลับหายไปหมดเลย เหลือแต่หมึกหอมตัวเล็กๆมาให้ตกกันครับ ลองไปดูกันนะครับ มาแล้วครับ ตัวนี้ขนาดใช้ได้เลย
อุดอุด
ไซส์นี้ยกขึ้นเองอาจจะหลุดได้ครับ ก็เลยต้องให้น้องมาช่วย
กระดองกระดอง
เดี๋ยว อยู่ไหม วางเบาๆ
เดี๋ยว
ไม่หลุดได้ไงเลยเต็มเลยนะ
อ๋อ thank you thank you เดี๋ยวลืม ต้องเอารูปซะหน่อยก่อน สักครึ่งโลได้มั้ง นี่ก็เห็นได้กันแต่ว่าตัวไม่ใหญ่นะแต่ว่ามาเรื่อยๆ
คุยแล้วอาย
ในตอนนี้เป็นส่วนของหลังวันสงกรานต์แล้วนะครับ โอ้ ขึ้นหมึกหอมป่ะ
ผมให้โอกาสบนสะพานก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผม
ไม่รู้ว่าทำไมครับพอหลังวันสงกรานต์มาไม่มีหมึกหอมไซส์สวยๆมาให้เห็นเลยครับ แถวนี้มีแต่ตัวแค่นี้วะ กินอยู่นี้แหละไม่ได้กินไกลแหละเหวี่ยงไปทั้งนู่น
ถึงแล้วกลายแม่งแดกอยู่แถวนี้แหละ
<laughs> เอามาตกเล่นได้
สนุกสนุก ช่วงนี้ช่วงยาว
ถึงช่วงนี้จะมีแต่ไซส์เล็กๆแต่ก็ยังพอมีตัวมาให้ตกเรื่อยๆนะครับ พอได้อยู่ครับไซส์ขนาดนี้ผัดกะเพรากำลังดีครับไม่เหนียว อ๋อ ต้องบ่นใช่ไหม
พูดถึงกันหน่อยต้องพูดถึงกันหน่อย
แต่แปลกวะ ฝั่งนี้ไซส์ดีกว่าฝั่งนู้นป่ะ มาบ้างสิวะเงียบนานแล้ว <laughs> เฮ้ย มันหดลงวะ <laughs> มีฤทธิ์ด้วยแหม ช่วงนี้ที่สะพานปลาซุ่งกี่ซึ่งเป็นสะพานที่อยู่ติดข้างเขาก็จะมีคนมาตกเยอะหน่อยนะครับเพราะว่า เหลือให้มาตกได้แค่สะพานเดียว วันนี้ยังต้องการอีกหลายตัวครับเพราะดูแล้วเอามาผัดกะเพรายังได้ไม่ถึงจานเลย
อ๋อ สวยสวย โอ้โหแม่งใหญ่เลยอะ เอาละเปลี่ยนซะละ
ยัง ไม่เปลี่ยน <laughs> เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
ทำงานแล้วนี่
กินได้แบบหุ้มมาเลยแม่ ผมเมื่อกี้ตีทิ้งไว้ แต่มากินหน้าดิน
ใช้กันกินนะดิ ไปอาบน้ำไม่ทัน
นอน โอ้ย กินไม่ได้ไกลเลยนี่ว่า โอ้ไซส์ดีด้วย
ยังพอคือ
พอเหมาะกับกุ้งหน่อย
ส่งฐานะหน่อย
3ตัวโอ้ย มาที3ตัวพร้อมๆกันเลยครับด้านโน้น นี่มันกินเข้าฝูงเลยนี่หว่า3ตัวพร้อมกันเลย เลยมาหน่อยดิวะ <laughs> เลยมาทางนี้บ้าง
อยู่ในหลุมเลย ปวดลงให้ไหม
เอาขึ้นรถเปล่านี่
ไม่ต้องบอกว่ารถอวนเล่นจะคุมมันก็ชอบ
ดี หรือเพราะว่า
มาตลอด
เรือใด ออกไปไกลก็เลย หมึกก็เลยเข้าสะพานเยอะขึ้น
เป็นไปได้ แต่มาไม่ถึง
ช่วงก่อนนั้นนี้เรือใดมันแทบจะไดหัวสะพานนะ วันนี้พอฟ้าเริ่มมืดหมึกก็เริ่มเงียบครับเอาไว้โอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ